เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ game HOB part ที่ แปด กันแล้วนะฮะมาสำรวจต่อเลยดีกว่าครั้งที่แล้วเราค้างไว้ตรงนี้โอเคข้างล่างไม่มีอะไรไปต่อ เอ้าอยู่ๆเราเก็บอะไรได้วะ มันมีศัตรูตายระหว่างทางเหรอเอ้ยแต่ตรงนี้มีของของเราจะเยอะเกินไปนะผมว่าถ้าเกิดมันมันให้เราง่ายขนาดเนี้ยแปลว่ามันต้องมีพลังให้อัพเยอะมากๆแน่นอน Warp through Teleport behind enemy ว่ะ โอเคเป็นแท็กติกในการสู้อย่างหนึ่งอันนี้ มันคืออะไรวะมันคือก้อนพลังงานเฉยๆ warp สิ ไปไหน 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 เอ้ากลับมาบ้านแล้ววู้ นี่มาแล้ว โอ้โห จุดเชื่อมมาอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ไงพลังงานทำทำงานแล้วครับพลังงานทำงานอะไรวะกูพูดอะไรของกูวะนี่ไงเราก็บ่นอยู่ทันทีเลยว่าเออจะกลับมาอัพของมาเรามาอัพก่อนเลยดีกว่านี่แหละคือความสุขของเราที่ได้อุตส่าห์ไปสั่งสมฟาร์มมาเดี๋ยวนะนี่มันคนละที่กันนี่หว่าออกแป๊บมันไม่ใช่ที่นี่ตรงนี้มันไม่ใช่บ้านเราที่จะอัปเกรดมันเป็นอีกที่หนึ่งอะแล้วพี่เขาไปไหนแล้ววะ เอ้ย interact ได้กดแป๊บ อยู่ๆก็มีทางขึ้นมาให้ว่ะ แล้วก็มีบันไดฝั่งนี้เอาพี่เขาไปยืนตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไปคุยกับพี่เขาก่อนดีกว่า ไหน อันนี้เก็บไปแล้ว ชี้ทางสว่างให้ เนี่ยข้างหลังมีเปิดได้แล้วแต่เดี๋ยวก่อนเราขึ้นไปตรงเมื่อกี้แป๊บนึงทางนี้ขึ้นแล้วมันจะพาเราไปไหนวะ โอ้โหต้องปากลัวอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนเลยเรายืนอยู่ตรงนี้เราต้องไปฝั่งนี้กันเหรอ เนี่ยฝั่งนี้มีอะไรให้เก็บเยอะเลยเนี่ย เราต้องไปเก็บแล้วเปล่า อันนี้ไปได้ ยิ่งไม่อยากกระโดดแบบนี้อยู่แม่งเสี่ยงมากเลยเนี่ยเอ้ยแต่ฝั่งนู้นมีของเฮ้ย เออโอเคเป็น shortcut ไว้ให้ตัวเอง อ่าตรงนี้ไม่ไม่สไลด์ลง ฝั่งนู้นอันนี้คืออะไรวะ ให้ interact อ๋อดูฉากอันกว้างใหญ่ เอ้ยชอบชอบชอบ เดี๋ยวผมเอาอันนี้แหละเป็นปก <laughs> โอเค ได้ฉากสวยงามมาอันหนึ่ง ไปดีกว่า game นี้ไม่ว่าจะมุมไหนก็สวยไปหมด เอ้ยข้างล่าง เราลูบหัวน้องได้ไหมผมไปแอบเห็น achievement มันลูบได้ กดอะไรลูบวะมันลูบหัวสัตว์ไม่ได้อะลูบไม่ได้ครับไม่เป็นไรช่างมัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้เอ้ย เอ้ยมันแอบอยู่ในพงหญ้าอืม เอาให้ตายวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอ้ยเออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้โหโดนต้องหนึ่งที โอเค นี่ของตรงนี้เราเห็นจากข้างบนเก็บแป๊บว่าจะตามสำรวจตอนที่เราได้พลังครบคิดไปคิดมาผมว่าผมสำรวจแม่งเลยดีกว่าอุ๊ย นี่ก็ตบเก่งจังเลยปะโถก่อนกลับไปเก็บกลับไปฟาร์มผมขอดูฝั่งนี้ก่อน มันเป็นทางไปต่อได้เจอกันอีกแล้วนะเราเคยเจอกันแล้วรอบนึง เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลยโอ้ เฮ้ย อุ้ยมี monster ตัวใหม่ครับ ต่อยเอ้ยแตกตัวแตก เอ้ย วุ่นวายจริงไอ้ตัวพวกนี้เออ เพิ่งรู้ว่ามันกระโดดฟันได้นะ <laughs> ไม่เคยทำมาก่อน เอ้ยนายอีกแล้วเหรอเอ้ยเอ้ยอืมอืมฟันอย่างเดียวโอ้ เฮ้ย ต่อยอืม ท่านี้ใช้ได้ผลครับกับทุกตัว มันแรงขนาดนั้นเลยนะเรารอที่จะอัปเกรดไม่ไหวแล้วอะ เออฝั่งนี้ตันโอเคงั้นขึ้นตรงนี้อ่ะ กระโดดขึ้นไป เอ้ย เอ้ยมันโดดได้เหรอ เฮ้ยถามจริงมันไม่ต้องใช้อะไรมากกว่านี้เหรอมันแค่ใช้ skill ในการกระโดดแค่นั้นนะ เอ้ย นี่ทางลับหรือเปล่า เอามันคือทางลับจริงด้วยครับ เฮ้ยเราตาดีเหรอไม่ใช่ดิผมแค่เห็นมันเป็นพุ่มไม้ก็เลยจะว่าจะฟันเล่นเฉยๆ เอาทางไปไหนวะนี่ เอาทางมาเก็บของ ได้ของอีกแล้วได้บ่อยมากเลยเกมนี้มันมี achievement แต่ว่าเก็บของครบทุกที่ป่าวะถ้างั้นนี่จะเสียเวลากับถลุงเวลาชีวิตเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนเลย เอ้ยเจออีกแล้วเราอุ๊ย อย่าเลยเฮ้ย อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีโล่ด้วยว่ะเราก็มีโล่เหมือนกันนะเว้ยเอ้ย เอาวะ เฮ้ย เราก็มีโล่เหมือนกันนะเว้ย <laughs> ไม่คิดจะฟันกันหน่อยเหรอเพื่อน อี อย่าอย่า เอ้ย อีอี ติงเฉยเฮ้ยเดี๋ยวตกตกตกโทษโทษ ไม่โดนเว้ย ปล่อยโอเคโลแตกแล้วอืม โอเคตรงนี้ไปไม่ได้มาลงข้างล่างดีกว่า เอ้า เรามาไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ใช้ได้เหรอ ลองดูแป๊บ ก็พอดีนะ แต่เราต้องสูญเสียดาบไปไหมเนี่ย ไม่เอานะเออเก็บคืนมา นึกว่าแบบ อะไรเป็นชิ้นส่วนดาบที่เราเก็บแล้วต้อง ต้องแบบสูญเสียไปแล้วก็ใช้ได้แค่หมัดแล้วก็ไปเก็บดาบใหม่ถลุงดาบใหม่อะไรอย่างนี้ แหมเกมมันคงไม่ไม่ยากขนาดนั้นใช่ไหม เอ้าเราเข้าไปข้างในได้วะ คือกูจะสำรวจข้างนอกเฉยๆอะ นี่มันพาเราเข้ามาข้างในเฉยเลยครับ เอาว่ะเจอที่ใหม่ ตรงนี้ให้ใส่พลังงานพลังงานอยู่ไหนอยู่นี่ เออ มันคือห้องลับเหรอวะห้องลับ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 ใส่ กิ้ว อ่ะ ไหนดูสิ อ่ะทำไมขึ้นวงเดียว Active Exodus What เฮ้ยเดี๋ยว มีตัวอะไรอยู่นั่นปะเนี่ยเดี๋ยว อันนี้คือผมกด Interact แล้วมันนั่งรอนะ มันต้องให้เราดูอะไรแน่เลย มันมีอะไรอยู่ข้างหลังประตูนี้วะ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะผมยังงงๆอยู่ คือที่มันเรืองแสงนี่มันหมายความว่าอันนี้เราอยู่โซนหนึ่งเหรอหรือยังไง หรือหรือว่า เราต้องมาห้องนี้หลังจากที่เราเก็บอะไรครบแล้ว ซึ่งตอนนี้เรายังเก็บไม่ครบ มันก็เลย ยังไม่ปรากฏอะไรหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะนี่ผมเดานะ ถ้าเป็นเกมที่มี collectible ให้เก็บเยอะก็น่าจะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปทางเก่าไกลๆนู่นเลยนะ ผมจะไปฟาร์มของ ตัดภาพแป๊บ คิดไปคิดมาผมว่ายังไม่ตัดดีกว่า เพราะกลัวโดดพลาดตรงนั้นแล้วโดดนานอีก เออ เรามาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า แต่อุตส่าห์ได้กลับบ้านมาทั้งทีแล้วอ่ะ ก็อยากอัปเกรดของหน่อยอ่ะ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรตบ โอ้โห ไอพวกนี้นี่แม่งตบไม่ยั้งเลย จะตายแล้วกู ดอกอะไรนี้ ขอเบอร์รี่หน่อยนึง อันนี้อะไรเอ่ย เอาเข้าไปได้ เอ้า นี่คือ fast travel เอ้ย อย่างนี้ก็ง่ายแล้วดิ เย้ ได้ฟาร์มสมใจแล้วแหละ โอเค หาที่ฟาร์มก่อนเลยนะ เอ้ย ลูบหัวน้องได้ว่ะ Animal Instinct เอ้ย เดินเข้าไปหาน้องแล้วผมกด E ฮะ ก็ลูบหัวน้องได้ โอ้ น่ารัก ขอโทษนะ ไอ้ part แรกๆนี่กูฟันยับเลย <laughs> ก็ว่าอยู่มันลูบหัวไอสัตว์พวกนี้ได้ แต่ถ้าเดินเดินเข้าไปเร็วๆอย่างนี้น้องตกใจนะ ต้องต้องกด V เพื่อเดินเข้าไป เนี่ย ไอตรงเนี้ย โอ้ยซากน้อง เนี่ยเห็นข้างล่างไหมครับ เนี่ยข้างล่างเนี่ย ไอครั้งที่แล้ว ไม่ใช่ดิครั้งที่แล้วดิ ครั้งก่อนหน้านู่นเลยที่ว่ามันมีตัวพยายามเอามือเอื้อมไปเก็บอยู่ แต่ว่าผมไม่ได้สังเกตท่าทางของมันน่ะ ก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ มัน มันจะเก็บยังไงวะ ครั้งนี้จะว่าจะมาหาก็กลัวจะเก็บไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าจากแผนที่แล้วเนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงที่ผมยืนพอดีเป๊ะเลย แต่เก็บยังไงก่อน จะว่ามีไฟฟ้าก็มีแล้วนะ นี่ไงไฟฟ้า แต่ไฟฟ้าไปไหนวะ ข้างบนนี้ เฮ้ย เฮ้ย มีไฟฟ้าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามรางแป๊บ เอ้า มันก็ว่ามันจบตรงนี้นี่หว่า แล้วตรงนี้ทำอะไรได้ ทำอะไรได้นะฮะ เอ้า ผมเดินมาเจอ เดี๋ยวนะ เดินมาตรงนี้แล้ว ครั้งแรกผมเดินมาไม่เห็นได้ไงวะ ตาถั่วเลยขนาดนั้นวะ <laughs> หรือเราไม่ได้มาสำรวจทางนี้วะ เฮ้ยเนี่ยครบสามชิ้นแล้วดิ แล้วไงต่อ ดาบฟันแรงขึ้นปะวะ ไม่รู้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาดาบไปถลุงเพิ่ม ตรงนี้เปิดได้ เปิดประตู ข้างล่างนี่เหรอ อ่าใช่ เปิดประตูข้างล่างเฉยๆไม่มีอะไร เอ้ย แล้วล่าสุดนี้คือไอ้วง ไอ้วงล้อใหญ่ๆนี่คือมันมีพลังงานแล้วครับ เราขึ้นไปเปิดแป๊บนึง วิ่งอ้อมไปเลย ไหนดูสิ กดฝั่งไหนวะ มันกดได้ปะเนี่ย อ๋อ กดฝั่งนี้ โอเค กดได้อะไร ได้ทางไปต่อยังไงล่ะ ไหนทางไปต่อ มันคือทางไปเก็บของแน่นอนเลย ขนาดนี้แล้ว อ้าว อ๋ออ๋อมี มีอีก มีอีก เฮ้ย มองไม่เห็น มันอยู่นอกไอ้นี่ อ้อ เราลงตรงนี้ได้แล้ว แล้วไงต่อวะ เหมือนเรายังไม่เคยมาฝั่งนี้นะ เอ๊ะ ยังไงต่อ อ๋อ มีประตู มีประตูให้เข้าอีก เฮ้ย ตรงนี้ตกแล้วไหมเนี่ย ตกแล้ว นี่ประตูนี้ต่างหากล่ะ อ๋อ ต้องอัปเกรดดาบให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะเข้าไป ผมเข้าใจแล้วว่ามันให้ชิ้นส่วนดาบมาทำไมทั้งสองสามครั้ง กลับบ้านไปอัปเกรดเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ตรงนี้อ้อมได้ ทำไมผมไม่เห็นว่าก่อนหน้านี้ What พยายามมองในแผนที่แล้วก็แบบ เอ๊ะ ทำไมรอบที่แล้วกูไม่เห็นวะ เพราะว่าต้นไม้มันบัง พุ่มไม้บังแค่นี้ก็ไม่เห็นเลย ฝั่งนี้ก็ยังไม่เคยมาอย่างนั้นเหรอ มันคือทางที่เราเจอยีราฟ ยีราฟปะวะ เอาเป็นว่าคล้ายๆแล้วกันนะ เราไม่เคยมาได้ยังไง ทั้งๆที่มันก็อยู่ฝั่งตรงข้าม หรือเราต่อยกำแพงแล้วเราไม่เคยมาฝั่งนี้เลยวะ เออ น่าจะเป็นทางเดียวกันมั้งเนี่ย แล้วก็ติดเชื้อตรงนี้ แล้วก็โดนตัดแขน เชื้อตรงนั้น มา ถลุงดาบกันดีกว่า จึ๊บ เราก็จะได้ดาบที่ดีขึ้น ใส่ไปก้อนแค่นั้นทำไมมันขึ้นเยอะจังวะ เอาเราดาบนั้นรวมไปด้วย เออ เอาดาบเล็กผสมกับเศษดาบอีกสามอัน ได้ดาบที่ใหญ่กว่า อุ้ยยังกับกุญแจเลยวะ <laughs> เอ้ย มีให้ถลุงอันใหม่ด้วย วู้ เนี่ย ดูดาบสิ วู้ ดาบอย่างกับกุญแจเลยครับ มา อัปเกรดกันดีกว่า หลังจากที่เราได้แต้มมันเยอะแยะ ว้าว พลังใหม่เต็มเลยวะเนี่ย อ๋อ คือเหมือนเราเก็บพลังมา แล้วก็ค่อยมาซื้ออีกทีนึง มาซื้ออัพอีกทีนึง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวนะ increase punch damage เอาอันนี้เลย อ๋อ รู้แล้วให้ทำไมมันให้มาเยอะ มันก็แพงอยู่นะ <laughs> Teleport behind enemy เออ อันนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะ Add third more powerful combo attack เอาดิครับ Powerful sprinting attack อันนี้ก็เอาเช่นกัน Improve rolling dodge อืม เอาให้หมด โอเค Teleport behind อ่ะเหลือสามสิบอ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย อ่าหมดตูดเลยเฮ้ย พอดีว่ะ โอเค แล้วตรงเนี้ย ห้องนี้คือ จึ๊บ เป็นห้องแต่งตัวนะ แต่เรายังไม่มีชุดเลยอะโอเค เอาเป็นว่าสำหรับ HOB part ที่เจ็ดป่ะวะ นั่นแหละ ขอขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวมาตามต่อใน part หน้านะ อันนี้เราก็ได้พลังเพิ่มมาแล้ว อ๋อ เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าต้องเก็บพลังมาก่อนแล้วถึงจะมาซื้ออีกที ไปแล้วครับ ไว้เจอกัน part หน้าจะเป็นไงก็อย่าลืมมาติดตามด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ